ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะเราจะเห็นกันบ่อยนะคุณรัฐวุฒิเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเวลาขับรถ
ครับ อืม
คือถนนมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละแต่ว่าทีนี้มารยาทวินัยและน้ำใจในการขับรถเนี่ย
อา ครับ
นำมาซึ่งการทะเลาะวิวาทบ่อยครั้งคือถ้ายิ่งไม่ยอมกันแล้วยิ่งแต่ละคนเนี่ยถ้าอารมณ์ร้อนและมีอุปกรณ์หรือเครื่องทุ่นแรงอยู่ในมือเนี่ยมันก็นำมาซึ่งคดีความซึ่งไม่ไม่เป็นการดีกับใครเลยนะคะก่อนหน้านี้เราเห็นข่าวไปแล้วสำหรับรถมินิแดงกับแท็กซี่ก็ยังมีกรณีเกิดขึ้นอีกค่ะคราวนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ถูกบันทึกเอาไว้นะคะจากรถส่วนตัวเป็นรถแจ๊สนะคะ
อา
Honda Jazz สีขาวเนี่ยบันทึกเอาไว้ได้ว่ารถที่เป็นคู่กรณีเนี่ยยิงปืนขู่ที่ถนนบางนาตราดค่ะโดยคลิปนี้ถูกโพสต์โดยคุณโอจิตติยานะคะโดยระบุว่าอย่างนี้ค่ะ เหตุเกิดขึ้นก็คือถนนบางนาตราดช่วงกิโลเมตรที่ห้า Honda Jazz เนี่ยขับเบียดกันตรงคอสะพานเส้นกิ่งแก้วจะเข้าถนนบางนาตราดนะคะแล้วก็มีการเบียดรถคู่กรณีตรงคอสะพานไม่ยอมต่อคิวจากนั้นก็ไม่ยอมกันล่ะคุณรัฐวุฒิเบียดกันไปเบียดกันมาปาดกันไปปาดกันมาสุดท้ายรถแจ๊สค่ะควักปืนขึ้นมายิงขู่ทั้งหมดสามนัดด้วยกันยิงขึ้นฟ้าไปสองนัดคุณยิงใส่คู่กรณีหนึ่งนัด
ครับ อา อืม อ้อ
เลยทำให้คู่กรณีนั้นไปแจ้งความที่สภ.บางแก้วนะคะ
ครับ
โดยล่าสุดเนี่ยพันตำรวจวิชิตบุญชินวุฒิกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางแก้วเปิดเผยกับ นิวทีวี ว่าขณะนี้ผู้ต้องหาเข้ามอบตัวแล้วแล้วก็ประสงค์ที่จะแจ้งความเอาผิดกับรถคู่กรณีที่มีการขับเบียดแล้วก็ชนด้วยเช่นกันค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดนะครับที่สภ.บางแก้วตกลงมีการแจ้งข้อกล่าวหากับฝ่ายไหนอย่างไรกันบ้างนะครับไปติดตามความเคลื่อนไหวที่นั่นกันครับ
ค่ะ
ครับอยากจะให้ช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่าทำไมถึงได้ตัดสินใจชักปืนขึ้นมาขู่คู่กรณี
คือว่าเขาไม่อยากให้ขี่รถกวนผมอะใช่ป่ะ ก็อยากให้เขาชะลอใช่ป่ะ ผมไม่อยากขี่รถเร็วใช่ป่ะว่าผมกลัวรถชนใช่ป่ะอยากให้เขาหยุดรถขี่ช้าๆไม่อยากให้กวนผมจี้ผมใช่ป่ะ เออ ผมไม่อยากให้เขาขี่จี้ผมก็ก็ขี่แล้วไล่จี้ผมไม่ได้นะผมเลยควักปืนออกมา แต่ไม่จี้ผมผมไม่ควักหรอก แล้วก็ชนผมก่อน พอชนผมเสร็จปุ๊บผมก็เลยขี่หนีแล้วใช่ป่ะ ผมก็ขี่ไปแล้วปุ๊บ แต่ทีเนี้ยเขาควบผมควบผมอยู่อีกผมก็เลยควักปืนออกมา ใช่ไหม ผมไม่อยากไม่อยากให้เขาควบต่อ พอเขาควบอีกเขาไม่ชนพี่ เออ
แล้วปืนที่ใช้เนี่ยเป็นปืนปกติหรือปืนปลอมหรือ
มาครับเป็นวิธีการครับ
เป็นบีบีกัน แล้วพี่เคยทำพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
แล้วอยากอยากจะบอกอยากจะบอกสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงครับ
โอ้เนี่ยก็ไง
อ่าอยาก
ฮะ ผมไม่อยากใช้อารมณ์แบบเนี้ยผมเริ่มแบบใช้อารมณ์แบบร้อนร้อนอารมณ์แบบอารมณ์ร้อนแล้วอย่างเงี้ย
แล้วแล้วพี่ได้แจ้งข้อกล่าวหาฝั่งฝั่งคู่กรณีได้ไหมครับ
แจ้งแจ้งว่า เราแจ้งเขาเสียไปเราครับเขาชนเราอ่ะ เสียเราคุยเขาอยู่นะครับ
คือรอคุยคู่กรณี
เออเขาเสียไปแล้วเขาชนเราอ่ะ เออ